ไม่ว่าจะเป็นอู้โปรโมชั่นนะครับที่ทุกชิ้นทุกสไตล์เริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับลองไปดูเลยนะครับทุกร้านค้าทุกชิ้นทุกสไตล์เริ่มต้นที่ สิบเอ็ด บาท นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ Lucky Lucky Shop นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ได้ช้อปปิ้งที่นี่ City Walk นะครับรวมไปถึง iTech Mall ศูนย์รวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และศูนย์รวมโทรศัพท์มือถือ Mobile Mall ด้านบน ครบทุก สามร้อย บาทนะครับในหนึ่งบิลใบเสร็จนั้นนะครับสามารถนำมาแลกคูปองได้หนึ่งใบเพื่อที่จะลุ้นนะครับไปเที่ยวเกาหลีฟรีทันทีนะครับเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับถ้าหากว่าคุณลูกค้านะครับเดินไปลงทะเบียนกับเราที่บริเวณด้านหน้าร้านเดลิควีนนะครับเพียง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านแรกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่ครบอ่าใครที่ไปลงทะเบียน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านแรก ตอนนี้ที่หน้าร้านเดลิควีนจะได้รับของที่ระลึกทันที นะครับตรงนี้เลยเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับทันทีจะได้รับของที่ระลึกทันที แต่ไม่บอกว่าเป็นของอะไรนะครับ และสำหรับวันนี้เพิ่งจบลงไปนะครับพิเศษ เก้า เมษายนวันแรกแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีซิตี้วอล์คนครราชสีมานะครับ นั่นคือการได้รับชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอฟ นั่นคือน้องปอและน้องบอสจาก เอ เอฟ เจ็ด นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เวทีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เวทีเดียว ยังมีอีกหนึ่งเวทีครับ นั่นคือเวทีฝั่งย้อนวันวานด้านหน้านั่นเอง ซึ่งในขณะนี้การแสดงโปงลางนะครับกว่า ห้าสิบ ชีวิตกำลังจะเริ่มขึ้นจากน้องๆโรงเรียนบุญวัฒนา ถ้าหากว่าท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถไปเลือกชมได้เลยนะครับที่ด้านหลังโซนแถวอำเภอยิมนั่นเองนะครับ กับวงโปงลางนับจากน้องบุญวัฒนานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับ ช่วงบ่ายช่วงบ่ายสี่โมงเย็นเนี่ยสิบหกนาฬิกาเนี่ยท่านจะได้พบกับปองปองเกิร์ลซึ่งวงวงนี้นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศ จากนะครับการแข่งขันชิงถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะครับ กลุ่มนี้เขาจะมานำเสนอกันว่าเอ๊ะมีดียังไงทำไมถึงได้รางวัลนี้มาครอบครองที่บริเวณด้านหน้าห้างในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้เราต้องไปลองซาวดูก่อนนะครับว่าการแสดง cover dance เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีความพร้อมหรือยังนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่ไปลงทะเบียนเมื่อสักครู่นี้ซึ่งยังไม่ครบไปลงได้เลยนะครับตอนนี้รับคูปองแล้วสามารถรับของรางวัลได้ที่หน้าเวทีคือตรงนี้เองนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่ไปลงทะเบียนปุ๊บมารับของรางวัลได้ตรงนี้เลย เขาบอกว่าสำคัญมากๆนะครับเลขหนึ่งของเราเนี่ยนอกเหนือจากการเฉลิมฉลองหนึ่งปี The Mall ซิตี้วอล์คนครราชสีมาชั้นใต้ดินของเราเนี่ยยังมีทุกชิ้นทุกสตางค์ทุกแบบเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้า accessory เริ่มต้นที่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านใดที่เดินผ่านหน้าร้านเนี่ยจะเห็นโปสเตอร์ติดอยู่ใบเสร็จมีค่าอย่าทิ้งนั่นคือรวมกันมาซื้อมา สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่จะร่วมแลกของรางวัลมีมูลค่าสูงสุดกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพบกับการแสดง cover dance กันนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนอยู่เป็นกำลังใจให้กันต่อนะจ๊ะ
ไปไหนอะกลับบ้านเหรอ
ไปกินข้าวใช่ปะกินข้าว
ไปไหนต่อกินข้าวต่อเหรอ กินข้าวที่เหลือเหรอ ไปไหนอะ ไปไหนอะ เดี๋ยวพี่ก็คงคุณก็คง
สุดยอด เขาคิดคำถามเองใช่ไหม
ได้
ไม่ออก
ก็ไม่ใช่ไงแบบมันเป็นแฟนคลับแบบมันก็รู้กันหมดแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ถามรู้กันหมดที่ไหนเขาบอกว่ายี่สิบสองมีนาที่บอกยี่สิบเจ็ด
เออเออ
นึกว่าคอนเสิร์ตวันที่สามหมดแล้ว
หนึ่งเก้าเก้าสี่
ยี่สิบสอง
ก็ยี่สิบสองไง
เกิดพูดหรืออังคาร
เดี๋ยวแวะเที่ยว ไม่เหมือนเราเนาะอย่างซิ่งอ่ะ
เป็นไรอ่ะ ถ่ายเถอะถ่ายเถอะ แล้ว ไปไหนวะไม่รู้ บางบางดวง
กินไม่อิ่มใช่ไหมฮะ
อะไรนะ